วิธีสร้างสุขจากปัญหาด้วยหัวใจ The Series EP ที่ 3 ค่ะ เราจะไปพบกับบันไดขั้นที่ 3 ในการเรียนรู้ปัญหาและการแก้ปัญหาจากหัวใจค่ะ บันไดข้อนี้เป็นบันไดข้อที่มีความสำคัญมากและมันอยู่ใกล้ตัวเรามาก แต่เรามักไม่เคยเห็นคุณค่าของมัน และบันไดข้อที่ 3 ที่เรากำลังจะก้าวขึ้นไปนี้ก็คือ การรู้ทันความรู้สึกของตัวเอง แน่นอนค่ะว่าความรู้สึกของเรา เราย่อมรู้จักมันดี แต่นัทขอถามคำหนึ่งค่ะว่า ตอนนี้คุณกำลังรู้ทันความรู้สึกของตัวเองอยู่ไหมคะ คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ในตอนนี้ ในขณะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณกำลังรู้สึกอย่างไร วันนี้คุณมีความสุขอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้คุณกำลังทุกข์เรื่องอะไร และเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนอาจจะหลงลืมการตั้งคำถามให้กับตัวเองค่ะ การตั้งคำถามคือการเรียนรู้ตัวของเราได้ดีที่สุด เมื่อการตั้งคำถามเกิดขึ้น การตอบคำถามในใจก็จะเกิดขึ้นเช่นกัน แล้วอะไรกันที่จะทำให้เรารู้จักความรู้สึกของตัวเองได้ง่ายขึ้น ลองหยิบสมุดเปล่าๆขึ้นมาสักเล่มหนึ่งค่ะ ลองจดบันทึกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ดูในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้น ลองทบทวนตัวเองดูสัก 5 นาทีก่อนนอนค่ะว่า วันนี้ฉันเกิดปัญหาอะไรในใจที่ทำให้ฉันรู้สึกมีความทุกข์ ลองจำแนกออกมาเป็นแบบนี้ดูดีไหมคะว่า ข้อที่ 1 เขียนปัญหาที่เกิดขึ้น ข้อที่ 2 คุณรู้สึกยังไงกับปัญหานั้น ข้อที่ 3 ปัญหาที่เกิดขึ้น เกิดจากใครที่ทำให้เกิดขึ้น เขาทำกับเรา หรือเราเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นเอง หรือเรากำลังเอาปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วมาคิดซ้ำใหม่ การแยกความรู้สึกก็เหมือนกับการแยกขยะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็คือขยะก้อนหนึ่ง เราแค่เรียนรู้ปัญหานั้นด้วยการเขียนมันลงไป และเราก็บันทึกความรู้สึกของเราลงไปกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ข้อนี้อาจจะยากสักนิดนึงนะคะ นัทเลยอยากให้ทุกคนลองใช้การแยกขยะดูค่ะ แล้วคุณแก้ปัญหาได้อย่างไร และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ปัญหานี้คุณแก้มันได้แล้วหรือยัง ถ้าหากยังแก้ไม่ได้ ก็รีมาร์กมันเอาไว้ค่ะ กากบาทไว้ก่อนว่าฉันยังแก้มันไม่ได้ แต่วันหนึ่งที่คุณมีกำลังใจที่ดีแล้ว คุณค่อยกลับมาแก้มันใหม่ค่ะ ลองทำแบบนี้ดูสัก1อาทิตย์นะคะ แล้วลองดูค่ะว่าคุณเห็นอะไรในตัวคุณจากสมุดที่คุณได้บันทึกไป แน่นอนค่ะว่ามันดูอาจจะทำแล้วดูแปลกๆ แล้วเราอาจจะขี้เกียจในการทำ แต่ถ้าหากว่าคุณลองจดบันทึกเรื่องราวแบบนี้ลงไปในทุกๆวันเมื่อผ่านไป1อาทิตย์ค่ะ ลองเอาสมุดเล่มนี้กลับมาอ่านดู แล้วคุณจะรู้ว่าใน1วันนั้นเนี่ยคุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไรบ้าง และความรู้สึกอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้าง อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่กำลังพูดตอนนี้ แต่ขอให้ไปพิสูจน์ลองดูค่ะ ว่ามันทำแล้วเกิดผลอย่างไรบ้าง และแน่นอนค่ะว่าเราจะรู้คำตอบ และสิ่งที่เปลี่ยนไปก็เมื่อเราลงมือทำแล้ว คลิปนี้จะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ หากเราไม่ลงมือทำ ลองทำกันดูนะคะ สมุด1เล่ม และจดบันทึกปัญหาที่มันเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงพื้นฐานเท่านั้น ถ้าหากว่าใครลองทำดู แล้วเกิดผลอย่างไร ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะคะ แล้วเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และแน่นอนค่ะว่าคลิปนี้จะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้ลองพิสูจน์และลงมือทำด้วยตัวเอง รู้อะไรก็ไม่สู้ รู้จักใจของตัวเอง รู้จักความรู้สึกของตัวเอง รู้ว่าคุณเป็นใคร และแน่นอนค่ะว่าทั้งหมดคุณจะต้องเรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมๆกัน คุณรู้จุดแข็งของคุณแล้ว การที่คุณรู้จุดอ่อนของคุณ มันจะทำให้ชีวิตของคุณ balance ชีวิตได้ง่ายขึ้น และคุณสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน การพัฒนาจุดแข็งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แต่การที่คุณรู้จักจุดอ่อน และพัฒนาจุดอ่อนของคุณให้อยู่ในระดับพอดีพอดี คุณจะทำให้ชีวิตมีความสุขได้ในทุกๆวัน เพราะนี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ ถ้าหากว่าใครสนใจ ณัฏฐ์กำลังเปิดคลาสออนไลน์ที่จะทำให้คุณได้รู้จักตัวเองและพัฒนาสภาวะใจ จนสามารถที่จะใช้ชีวิตในการแก้ปัญหาต่างๆ และมีความสุขได้ในทุกๆวัน หากใครสนใจสามารถ inbox มาได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ